เช้านี้นะคะกับเด็กหลังอานน้อยทั้ง7ตัวนะคะ คลอดเมื่อวานนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ จนถึง 6:30 นะคะ ได้ลูกน้อย7ตัวนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะคะ สีแดงเม็ดมะขาม6ตัวนะคะ สีดำล้วน1ตัว อานสอนคมๆค่ะ เด็กๆอ้วนมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่และยาว นี่ตัวผู้นะคะ อ้วน ตัวนี้สีดำนะคะ ดำล้วนนะคะ ขน2ชั้น อานสอนคมมากเลยค่ะ เด็กๆแข็งแรงทุกตัวนะคะ คุณแม่เลี้ยงลูกเก่งมากค่ะ จะคอยเลียลูกตลอดนะคะ เปิดไฟอุ่นๆให้นะคะเมื่อคืน ตัวย่นเชียว มีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ พากันกินนมนะคะ ดูแม่น้องเลียลูกนะคะ ลูกน้อยได้รับความอบอุ่นจากแม่เขาก็จะไม่ร้องนะคะ พอกินเสร็จแล้วก็นอนนะคะ บางตัวหลับคาเต้านมเลยนะคะ เชื่องนะคะ หลับสบายไหมลูก เลี้ยงลูกน้อยเก่งมากเลย ได้เด็กหลังอานน้อย7ตัวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ